คัมภีร์วิถีเซียนสปอยอนิเมะตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม การไล่ล่ากินเวลาเพียงครู่เดียวทั้งสองก็เข้ามาในทุ่งหญ้ามู่หลานลึกกว่าร้อยลี้หานลี่ตื่นตระหนกอย่างยิ่ง เขารีดเค้นพลังของเสื้อคลุมโลหิตจนถึงขีดสุดแล้วแต่ก็ไม่อาจสลัดรถวายุเคลื่อนที่น่าสะพรึงกลัวคันนี้พ้นได้ มิหนำซ้ำมันยังค่อยๆไล่ตามมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆหานลี่ตระหนักได้ว่าหากไม่ใช้เคล็ดวิชาหลีกหนีขั้นสุดยอดอย่างอัศนีหลีกหนีก็คงยากที่จะรอดพ้น แต่ความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นในใจเขาเนิร์ดเขายังไม่เคยประมือกับยอดฝีมือในระดับเดียวกันอย่างจริงจังเลย นี่คือโอกาสอันดีที่จะทดสอบพลังที่แท้จริงของตนเองและเขาก็สนใจเคล็ดวิชาวิญญาณของพวกมู่หลานมานานแล้ว เมื่อตัดสินใจได้หานลี่ก็ไม่ลังเลอีกต่อไป ลำแสงโลหิตที่พุ่งไปข้างหน้าพลันหม่นแสงลงและระเบิดออกเป็นลำแสงสีเขียวเข้มร่างของเขาหยุดชะงักกลางอากาศ พลิกตัวกลับมาเผชิญหน้ากับศัตรูที่กำลังไล่ตามมา การทดสอบอภินิหารครั้งแรกได้เริ่มขึ้นแล้ว หานลี่ไม่คิดออมมือแม้แต่น้อย หนึ่งสะบัดแขนเสื้อกระบี่ไผ่เขียวตัวต่อเมคาทั้งเจ็ดสิบสองเล่มพุ่งทะลักออกมาสร้างเขตอาคมกระบี่สีเขียวเป็นชั้นๆราวกับเกล็ดปลาแผ่พลังกดดันอันน่าตกตะลึงออกไป สองตบย่ามเก็บอสูรฝูงแมลงกลืนทองสามสีกลายเป็นเมฆแมลงขนาดมหึมาก่อนจะพุ่งกลับมาห่อหุ้มร่างของเขากลายเป็น เกราะแมลงสามสีที่ดูโบราณและทรงพลัง สามพลิกฝ่ามือระฆังเงินและตะกร้าดอกไม้ปรากฏขึ้นในมือทั้งสองข้าง ทันทีที่เตรียมการเสร็จหานลี่ก็เปิดฉากโจมตีก่อน เขาโยนระฆังเงินออกไปมันขยายใหญ่ขึ้นเป็นระฆังยักษ์ย้ายขนาดหลายจ้างพุ่งเข้าใส่รถวายุเคลื่อน พร้อมกับปล่อยคลื่นเสียงสีเงินจางๆโจมตีเพื่อสั่นคลอนจิตวิญญาณของศัตรู ตามติดไปด้วยเขาสั่งตวาดไป กระบี่บินทั้งเจ็ดสิบสองเล่มพลันแตกกระจายกลายเป็นกระบี่ลำแสงกว่าสองร้อยเล่มรวมตัวกันเป็นคลื่นสายรุ้งสีเขียว ขนาดยักษ์ย้ายยาวกว่าร้อยจ้างซัดกระหน่ำตามระฆังเงินไปติดๆหวังจะทำลายรถวายุเคลื่อนให้เป็นจุนในคราเดียว นักรบอาคมในรถไม่คิดจะรับการโจมตีตรงๆรถวายุเคลื่อนลดระดับลงอย่างรวดเร็ว หลบพ้นคลื่นเสียงของระฆังเงินได้อย่างหวุดหวิดจากนั้นลำแสงสีขาวบนรถก็สว่างจ้า เงาร่างหนึ่งบินออกมาจากรถเผชิญหน้ากับคลื่นกระบี่สีเขียวที่กำลังซัดเข้ามา นักรบอาคมผู้นั้นเพียงชูมือขึ้นอย่างไม่รีบร้อนสร้างม่านลำแสงสีฟ้าเข้มขึ้นมาป้องกัน สายรุ้งกระบี่สีเขียวปะทะเข้าใส่อย่างรุนแรงแต่กลับทำได้เพียงทำให้ม่านลำแสงสั่นไหวเท่านั้น นักรบอาคมผู้นั้นอ้าปากพ่นเส้นไหมสีฟ้าออกมาซึ่งกลายร่างเป็นงูเหลือมประหลาดสีฟ้าขนาดมหึมา พุ่งเข้าปะทะและพันตูเข้ากับฝูงกระบี่บินของหานลี่อย่างดุเดือด เมื่อจัดการการโจมตีระลอกแรกได้นักรบอาคมผู้นั้นก็เก็บรถวายุเคลื่อนเข้าย่ามเก็บของและเงยหน้าขึ้นมองหานลี่ เผยให้เห็นใบหน้าของชายชราวัยหกสิบกว่าปีที่มีอัครสีเขียวแปลกประหลาดเต็มใบหน้า หานลี่ถึงกับหน้าเปลี่ยนสีชายชราผู้นี้มีพลังยุทธอยู่ในระดับก่อกำเนิดขั้นต้นช่วงปลาย เกือบจะบรรลุขั้นกลางแล้วมีหน้าเล่าถึงรับมือการโจมตีของเขาได้ หยุดมือชายชราตะโกนขึ้นข้าน้อยยังไม่ได้เอ่ยปากพูดอะไรเหตุใดสหายถึงลงมือโจมตีโดยไม่เอ่ยปากเช่นนี้ ระหว่างผู้บำเพ็ญเพียรและนักรบอาคมมีอะไรต้องพูดกันหานลี่ตอบกลับอย่างเย็นชาแต่ก็สั่งให้ระฆังเงินหยุดโจมตี พลังยุทธมาถึงระดับนี้อย่างข้าและท่านไม่จำเป็นต้องตายกันไปข้างหนึ่งชายชราแซ่มู่กล่าว ขอแค่สหายตอบคำถามให้ข้าพอใจ ปรมาจารย์อย่างข้าก็จะปล่อยสหายไป ตอบคำถามหานลี่หัวเราะเยาะข้าไม่มีอะไรจะบอกท่าน แต่ข้ามีคำถามอยู่สองสามข้อคิดจะถามนายท่าน ดูแล้วสหายคงจะปฏิเสธความปรารถนาดีของข้าชายชราแซ่มู่หน้าเคร่งขรึม หานลี่ไม่พูดพร่ำทำเพลงอีกต่อไปเขาเคลื่อนไหวอีกครั้ง ฝูงกระบี่สีเขียวที่กำลังต่อสู้กับงูเหลือมสีฟ้าพลันรวมตัวกันกลางอากาศกลายเป็นกระบี่ยักษ์ย้ายสีเขียวขนาดมหึมา ฟาดฟันลงมาฉีกร่างงูเหลือมสีฟ้าจนขาดเป็นท่อนๆและพุ่งตรงไปยังม่านลำแสงของชายชราแซ่มู่ ชายชราแซ่มู่หน้าเหี้ยมเกรียมเขาพ่นไอบริสุทธิ์ใส่ไข่มุกในมือสร้างตะข่ายเส้นไหมสีฟ้าขนาดใหญ่ขึ้นมาป้องกัน ตูม กระบี่ยักษ์ย้ายฟันลงมาม่านลำแสงชั้นแรกแตกสลายทันทีและกระบี่ยักษ์ย้ายก็ฟันเข้าใส่ตะข่ายเส้นไหมนั้นอย่างดุเดือด แต่การต่อสู้กลับพลิกผันอย่างที่หานลี่คาดไม่ถึง กระบี่ยักษ์ย้ายสีเขียวของเขาแม้จะทรงพลังแต่กลับถูกตะข่ายเส้นไหมสีฟ้าของชายชราแซ่มู่รัดพันเอาไว้ ตาข่ายนั้นเหนียวและทนทานอย่างไม่น่าเชื่อแม้กระบี่ยักษ์ย้ายจะฟันใส่อย่างบ้าคลั่งก็ไม่สามารถทำลายมันได้ กลับถูกรัดแน่นขึ้นเรื่อยๆและก่อนที่หานลี่จะทันได้ทำอะไรนักรบอาคมก็ชิงลงมือก่อน ชายชราประสานมือร่ายคาถาเคล็ดวิชาวิญญาณที่แท้จริงกลุ่มลำแสงสีฟ้าเหนือศีรษะของเขาระเบิดออกกลายเป็น ผลึกน้ำแข็งคมกริบจำนวนนับไม่ถ้วนแผ่ไอเย็นเยือกจนเสียดแทงกระดูกพุ่งเข้าใส่หานลี่ราวกับพายุหากระสุน หานลี่ตกตะลึงกับอานุภาพของเคล็ดวิชาวิญญาณแต่เขาก็โต้ตอบทันที หนึ่งเขาส่งตะกร้าดอกไม้ออกไปมันดูดกลืนผลึกน้ำแข็งส่วนหน้าเข้าไปแต่ผลึกที่เหลือกลับแยกตัวอ้อมไป สองเขาตบย่ามเก็บอสูรปล่อยฝูงแมลงกลืนทองสามสีออกมาสร้างเป็นพายุหมุนป้องกันตัว เสียงหึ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 งดังลั่นผลึกน้ำแข็งที่แหลมคมและหนาวเหน็บพุ่งเข้าปะทะกับฝูงแมลงแต่กลับถูกพวกมัน ฉีกกระชากและกลืนกินจนหมดสิ้นในพริบตา ชายชราแซ่มู่ถึงกับตกตะลึงเคล็ดวิชาผลึกน้ำแข็งของเขาไม่เพียงแต่คมกริบ แต่ยังแฝงไอความเย็นที่สามารถแช่แข็งศัตรูได้แม้จะป้องกันอยู่หลังสมบัติอาคมแต่บัดนี้ มันกลับถูกฝูงแมลงประหลาดกลืนกินไปโดยไม่เหลือร่องรอย และในจังหวะที่ชายชรากำลังตกตะลึงนั่นเอง เกร็ง ระฆังเงินของหานลี่พลันปรากฏขึ้นเหนือศีรษะของชายชราและส่งเสียงดังลั่น คลื่นเสียงโจมตีจิตวิญญาณปะทะเข้าใส่เขาอย่างจังจนเขามึนงงและเกือบจะร่วงลงจากฟ้า ชายชรารีบตั้งตัวป้องกันแต่ระฆังเงินกลับส่งเสียงดังขึ้นอีกครั้งทว่าครั้งนี้มันไม่ได้โจมตีเขา แต่กลับส่งคลื่นเสียงไปที่ตาข่ายสีฟ้าที่กำลังรัดกระบี่ยักย้ายอยู่ แย่แล้วชายชราร้องลั่นแต่ก็สายไปเสียแล้ว ตาข่ายเส้นไหมสีฟ้าแตกสลายเป็นเสี่ยงเสี่ยงกระบี่ยักย้ายสีเขียวหลุดเป็นอิสระและฟันลงมาที่ชายชราแซ่มู่หน้าซีดเผือดเขารีบใช้เคล็ดวิชาหลบหนีเคลื่อนย้ายร่างออกไปในลำแสงสีฟ้า หลบการโจมตีนั้นได้อย่างหวุดหวิด เมื่อเขามองกลับไปฝูงแมลงได้แยกออกเผยให้เห็นร่างของหานลี่ที่ยืนนิ่งอยู่และในมือของหานลี่กำลังถือ ดอกไม้น้ำแข็งสีฟ้าดอกเล็กๆที่งดงามซึ่งก็คือพลังงานทั้งหมดจากเคล็ดวิชาที่เขาส่งไปเมื่อครู่นี้ ชายชราแซ่มู่เห็นดังนั้นก็รู้สึกหวาดกลัวในใจเขารู้แล้วว่าตนประเมินศัตรูผิดไปแต่ด้วยความโกรธจัด เขาจึงตบย่ามเก็บของและนำไพ่ตายใบสุดท้ายออกมา มันคือวัตถุสีดำสนิทที่ดูเหมือนภูเขาลูกเล็กๆชายชราโยนมันขึ้นฟ้าและมันก็ขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนกลายเป็นยอดเขาทมิฬขนาดมหึมาสูงหลายร้อยจ้าง หานลี่ตกตะลึงเขาสั่งกระบี่ยักย้ายฟันเข้าใส่แต่ยอดเขานั้นกลับรักษาตัวเองได้ในพริบตา ชายชราสยยิ้มและชี้มือยอดเขาทมิฬขนาดมหึมานั้นพลันเคลื่อนย้ายในชั่วพริบตามาปรากฏเหนือศีรษะของหานลี่ และทุบลงมาอย่างแรง หานลี่ตกใจสุดขีดไม่คิดว่าของใหญ่ขนาดนี้จะเคลื่อนย้ายได้ แต่ในเสี้ยววินาทีที่มันกำลังจะบดขยี้เขา เสียงฟ้าร้องคำรามดังลั่น ร่างของหานลี่สลายไปในลำแสงสีเงินและปรากฏขึ้นอีกครั้งในจุดที่ห่างออกไปหลายสิบจ้างโดยมีปีกวายุอัศนี สีเงินขาวคู่หนึ่งกางสยายอยู่กลางแผ่นหลังของเขา ชายชราแซ่มู่ถึงกับตกตะลึงเขารู้ได้ทันทีว่าด้วยความสามารถในการเคลื่อนย้ายในชั่วพริบตาเช่นนี้ เขาไม่มีทางจับชายหนุ่มลึกลับคนนี้ได้อีกต่อไปแล้ว ในขณะที่ชายชราแซ่มู่กำลังตกตะลึงกับความเร็วของปีกวายุอัศนีหานลี่ก็กำลังไตร่ตรองในใจ เขากำลังจ้องมองสมบัติของศัตรูทั้งยอดเขาทมิฬที่เคลื่อนย้ายได้และรถวายุเคลื่อนที่รวดเร็วด้วยความโลภ และเขาก็ตระหนักถึงความจริงที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่งนักรบอาคมผู้นี้แม้จะแข็งแกร่งแต่กลับมีคุณสมบัติเป็น ธาตุน้ำแข็ง นี่คือความโชคร้ายที่สุดของชายชราเพราะสำหรับหานลี่ผู้มีเพลิงน้ำแข็งสวรรค์ เคล็ดวิชาวิญญาณน้ำแข็งทั้งหมดของอีกฝ่ายนั้นไร้ความหมายดอกไม้น้ำแข็งที่เขาถืออยู่ในมือเมื่อครู่ ก็คือพลังทั้งหมดจากเคล็ดวิชาของชายชราที่ถูกเขาใช้เพลิงน้ำแข็งสวรรค์หลอมรวมและสยบมาอย่างง่ายดาย เมื่อบวกกับปีกวายุอัศนีที่ทำให้ยอดเขาทมิฬไร้ผลจิตสังหารที่รุนแรงก็ปรากฏขึ้นในดวงตาของหานลี่ เขาตัดสินใจต้องฆ่า หานลี่ไม่ลังเลอีกต่อไปเขาปล่อยดอกไม้น้ำแข็งในมือให้สลายตัวกลับคืนสู่สภาพดั้งเดิมคือเปลวเพลิงสีฟ้า ขนาดเท่าไข่ไก่ที่ลอยนิ่งอยู่บนฝ่ามือ ตูมเสียงฟ้าร้องดังขึ้นหานลี่หายตัวไป เขาใช้ปีกวายุอัศนีเคลื่อนย้ายในชั่วพริบตามาปรากฏในระยะประชิดร้อยจ้าง กระบี่ยักษ์ย้ายสีเขียวที่ถูกตะข่ายพันธนาการไว้แตกตัวออกเป็นไอกระบี่นับร้อยสายอีกครั้ง พุ่งเข้ากระหน่ำม่านพลังป้องกันของชายชราอย่างบ้าคลั่งพร้อมกับระฆังสีเงิน ที่ส่งคลื่นเสียงโจมตีจิตวิญญาณไม่หยุดหย่อน ชายชราแซ่มู่แม้จะตกใจแต่ก็ยังเก่าประสบการณ์เขารีบเสริมพลังให้ม่านลำแสงและเรียกโล่น้ำแข็ง สี่ด้านออกมาหมุนวนป้องกันตัวและในขณะเดียวกันก็พยายามกวักมือเรียกยอดเขาทมิฬกลับมาป้องกัน แต่หานลี่ไม่เปิดโอกาสให้เปรี้ยง หานลี่เคลื่อนย้ายอีกครั้งปรากฏตัวในระยะสิบกว่าจ้างเขาชูมือขึ้นปล่อยยันสมบัติเข็มเวจีมกต นับพันเล่มพุ่งเข้าใส่ ชายชราเห็นดังนั้นก็ใส่ยายิ้มโล่น้ำแข็งของเขาเปล่งแสงสว่างวาบเข็มเวจีมกตทั้งหมดถูกแช่แข็ง จนร่วงหล่นลงพื้นในพริบตา ฮ่าฮ่าชายชราหัวเราะลั่นคิดว่าหานลี่โจมตีพลาดมหันเขาพ่นเสาลำแสงสีฟ้าสวนกลับไป หานลี่หายตัวไปอีกครั้ง จังหวะนี้เองที่ชายชราคิดว่าตนคุมเกมได้แล้วยอดเขาทมิฬกลับมาลอยอยู่เหนือศีรษะ ปล่อยม่านพลังสีดำกดทับสมบัติของหานลี่จนอ่อนแรงเขาตัดสินใจหนี ชายชรารีบเรียกรถวายุเคลื่อนออกมาอีกครั้งและพุ่งร่างของตนเองเข้าไปในรถทันทีเขารู้สึกปลอดภัยขึ้น แต่ในวินาทีนั้นเอง เปรี้ยง เสียงฟ้าร้องดังขึ้นภายในรถวายุเคลื่อน หานลี่ได้เคลื่อนย้ายในชั่วพริบตามาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าชายชราในระยะประชิด เฮ้ย ชายชราตกตะลึงสุดขีดแต่ก็สายไปแล้ว หานลี่เหยียดฝ่ามือขวาที่ห่อหุ้มไว้ด้วยเปลวเพลิงน้ำแข็งสวรรค์สีฟ้าพุ่งเข้าใส่หน้าอกของชายชรา โล่น้ำแข็งอัตโนมัติของชายชราเด้งขึ้นมาป้องกันแต่เปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์กลับทะลวงโล่น้ำแข็งนั้นราวกับกระดาษ และปะทะเข้ากับหน้าอกของชายชราเต็มๆพรืบ ชายชราเบิกตากว้างร่างกายของเขาถูกแช่แข็งอย่างรวดเร็ว น้ำแข็งสีฟ้าประหลาดลุกลามจากหน้าอกขึ้นมาถึงลำคอในชั่วอึดใจ ในวินาทีแห่งความเป็นความตายชายชราใช้พลังเฮือกสุดท้ายปล่อยเพลิงจิตอาทิตย์ต้านทานไว้ที่ศีรษะ แต่หานลี่ก็ส่งไอกระบี่ฟันเข้าใส่ซ้ำทำลายสมาธิของเขา น้ำแข็งสีฟ้าจึงกลืนกินทั้งร่างของเขาในที่สุด พรืบ ร่างของชายชราหยุดนิ่งแต่แล้วทารกวิญญาณที่มีใบหน้าเหมือนเขาทุกประการก็พุ่งออกจากกะโหลกศีรษะ มันคว้าเอาสมบัติไข่มุกสีฟ้าไปด้วยและใช้เคล็ดวิชาหลบหนีขั้นสูงสุดหายตัวไปในลำแสงสีฟ้าทันที ทารกวิญญาณนั้นหันกลับมามองหานลี่ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นก่อนจะหายลับไปจากขอบฟ้า หานลี่ยืนนิ่งอยู่บนรถวายุเคลื่อนเขาไม่ได้ไล่ตามเขามองร่างที่ถูกแช่แข็งของนักรบอาคมผู้แข็งแกร่ง ก่อนจะสะบัดมือเบาๆเพลง ร่างนั้นแตกสลายกลายเป็นผลึกน้ำแข็งสีฟ้าจำนวนนับไม่ถ้วนโปรยปรายลงมาจากท้องฟ้า